สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตื่นสายวันนี้
Mm?
หลังปีใหม่นะคะนี่ก็กินกันแบบนี้เลยง่ายๆ น้ำพริกปลากระป๋อง แล้วก็ผักเหลือๆ พี่มิกกินอะไร
Mm. Eh, davanti, la crema <laughs> avanzata, ci vuole un po' di pasta.
เชอรี่ทำอะไร โอ้ให้แม่เกาให้ เชอรี่ชอบให้แม่เกาหัว ดูจีโน่ดิมันติงตองเนาะ หนาวก็หนาวฝนก็ฝน
Ah!
อุ่นไหมที่รัก ดิดิสคาน
Eh?
ดา
Ah, fa caldo, vai.
อืม <laughs> แล้ววันนี้เรามีงานนะคะ คือ เราจะต้องมาซ่อมที่ขวนเล็บให้บอนนี่นะคะ นี่บอนนี่ใช้เปลี่ยนสองรอบแล้วนะ เลยตัดสินใจซื้อเชือกมาซ่อมเองนะคะ ต้องเปิดหน้าต่างอะเวลาทำกับข้าว เพราะว่าไอจากการที่มีของเดือดนะคะ มันทำให้เกิดน้ำความชื้นในบ้านน้ำเกาะกระจกนะ เพราะฉะนั้นต้องเปิดหน้าต่างบ้าง มันจะได้ระบายความชื้นออกจากบ้านนะคะ อร่อยไหมจ้าที่รัก
Mm, oh.
หนาวกันไหมเนี่ยพวกเองเนี่ย ครับผม ครับผม มานี่ของจีโน่ นี่ของเชอรี่ ต้องปิดประตูหน้าต่างหมดเลยนะคะ แล้วก็เปิดไฟเพราะว่า ต่อให้เปิดประตูหน้าต่างยังไงนะ ก็ไม่มีแสงนะคะ มืด ตาเอ๋ พี่มิกไปสูบบุหรี่ สูบบุหรี่นอกบ้าน พี่มิกเนี่ยดีมากๆเลย ถึงเขาจะสูบบุหรี่นะ ไม่เคยสูบบุหรี่ในบ้านในรถนะคะ ไม่ได้ หมู กินเสร็จหมูก็มาประจำที่เหรอลูก ส่วนหมู
E forchino.
อร่อยไหมลูก สูตรนี้
อร่อยมาก
กินกันตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยวันนี้นะตอนแรกกะไว้ประมาณสามวันหมด สามสี่วัน
ใช่ใช่
<laughs> นี่ยังไม่ครบวันเลยนะจ๊ะ
หายไปแล้วครึ่งหนึ่งเหลือแค่หนึ่งส่วนสามเนี่ย
เกิน อืม
อ่ะอันนี้ไม่นับเดี๋ยวสักพักมันก็จะหายไปแน่นอน
คนรักขนมยังลูก confirm ว่า
ท็อปท็อป
top เลยเนาะ
ท็อปพี่โจ พี่โจ อืม
จิโน่จ้องแต่เมื่อวานแล้วอะ ไม่ได้เด็ดขาดนะลูกมันไม่ใช่ของของแมวนะครับ
หวาน
น่าสงสาร
มีขนมมีขนม
ไปไปพี่หวานให้ขนมปลอบใจ
อืม
สุดท้ายนะคะทำไม่ได้อะต้องรอก่อนกูไก่เอามาตั้งไว้ตรงนี้นะเพราะว่าดูนะคะบอนนี่เนี่ยโหไร้กาจมากอะ เริ่มอีกแล้วโซฟาฝั่งนี้ ประหยัดดีนะซื้อเชือกมา มาทำเองนะคะเพราะว่าอันนี้อันแรกใช่ไหมมีอันที่สอง นี่คืออันที่สองนะคะ สงสารมากเลยบอนนี่นี่ใช้แบบบ่อยมากใช้ตัวเดียวด้วยนะ กาว อุปกรณ์ที่ขาดคือ เขาเรียกอะไรแม็กตัวใหญ่อะที่เอาไว้เย็บเชือกนะคะด้านบนกับด้านล่างเท่านั้นเอง รอก่อนอยู่บ้านพ่อเนาะเรายังไปไหนไม่ได้นะคะถ้าไม่เหตุจำเป็นไปหาพ่อแม่ไม่ได้นะ วันที่สามไปแล้วนะคะถึงจะเคลื่อนไหวได้ในเขตที่ตัวเองอยู่เนาะ ตอนนี้ยังไปไม่ได้นะคะ เบื่อมากเลยไอโซนสีส้มสีแดงที่นี่ เดี๋ยวเปลี่ยนอยู่นั่นแหละ แล้วแต่สถานการณ์และวันหยุดนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้คนรวมตัวกันมากเกินไปเนาะ ไก่ก็เลยมานั่งทำงานหน้าคอมนะคะเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้ว คือ <laughs> พูดอย่างไม่อายเลยนะเมื่อคืนไม่มีใครได้อาบน้ำนะคะเพราะว่ามันดึกเนาะเราอยู่รอเขาดาวจนดึกก็เลยไม่ได้อาบน้ำนะคะมันหนาวด้วยแหละแล้วมันดึกด้วยเนาะก็เลยหยวนหยวนไป <laughs> วันนี้ตื่นมาแค่น้ำลูบหน้าเองนะแล้วก็ทาลิปมันจบนะคะ <laughs> เอาน้ำนี่คือไม่ได้ล้างหน้านะเอาน้ำลูบหน้าเท่านั้นนะ <laughs> ชุดก็ชุดเก่านะคะ เดี๋ยวทำงานหน้าคอมแล้วก็จะไปอาบน้ำแล้วเนาะ ไม่เหม็นนะไม่เหม็นเพราะว่าอากาศมันเย็นนะคะหนาวด้วยแล้วเบื่อฝนมากนี่คือแบบ คือ ประมาณสักสองเดือนนี่มีแดดสักสองวันได้มั้งคือไม่เจอแสงแดดเลยอะ ช่างมันไปไหนไม่ได้เลยนะคะไปไหนไม่ได้จริงๆวิ่งอยู่ในบ้านนี่แหละ <laughs> ออกกำลังกายเนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ